ซุปปุ๊บอ่ะ
นี่ไอ้เอ๋นี่กูว่ากูพูดเก่งนะ กูพูดเก่งนะเจอมันพูดไปปุ๊บไอ้เอ๋เฉากับกูเลยแต่กูว่ากูเจอเลยนะเจอมึงใช่ไหมโอ้ไอ้ก๊อฟกูเตะขามันจนเนี่ยรอยตีนอยู่แล้วแบบพอละ
อ่ะ
เดี๋ยวตัดต่อ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยว
เก็บแก้วก่อนเก็บแก้วก่อน พอได้สัตว์ไม่ต้องเบรก
ถามพี่ใหญ่เขาต่อว่าเป็นยังไงประสบการณ์
ไอ้เอ๋ส่งให้กูกูส่งให้เอ๋มึงนี่ไม่ส่งให้ใครเลยอ๋อพี่เดี๋ยวอันนี้พี่ปวดแล้วเหรอไอ้นี่เคลียร์ไม่จบเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายอยู่เลย
โอ้โหเดี๋ยวจะตัดต่อเลยนะตัด
อ่ะ เดี๋ยวตัดออกเลย
ตัดไปก่อนตัดไปก่อน
ออกนะ
เฮ้ยเอาลงมันนอกรอบได้ไหม
ฮะ
สนุกสนุกได้ไหม
สนุกเฮฮามุกวันนี้เฮฮา
โอ้ยอำเพื่อน
มุกอำเพื่อน
นะ
แสดง
พอนั้นปุ๊บเราก็แบบว่าพอเข้าไปถึงปุ๊บโอ้โหแม่งเสือมาน้ำพลมาชีวิตนี่มั้งโอ้โหบูเขาโยกเลยงอเกิดอะไรเกิดชีวิตเราก็มาก็เป็นนี่เขาโยกอย่างนี้เลยเขาโยกใส่ช็อปแล้วแบบโคตรกวนตีนเลยอะใช่ป่ะก็ใครก็ไม่รู้ว่าเข้าไปกระโดดใส่กับเขาใช่ป่ะพอใส่ครับปุ๊บเสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับสลบรับแดกสอหอเอาไปอยู่ในกรงเสือใช่ป่ะลาก
โอเค
ใช่
เข้าไปใครก็มันเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนั้นใช่ป่ะใครที่แบบว่าอยู่แต่ผมอ่ะก็คือแบบว่าผมปีหนึ่งผมก็ยังแบบยังใหม่อยู่ผมก็ยังแบบไม่ปี๊ดป๊าดเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะพวกรุ่นพี่รุ่นเก่าๆเขาก็จะรู้กันอยู่ใช่ไหมแล้วมาถึงแบบก็ใส่กันไปทีนี้ก็ไม่ค่อยจะมีใครกล้าไอ้นี่กันแล้วเพราะว่า
สอหอมันสด
แม่งโดนไม่คุ้มอ่ะสสหอแม่งเก็บหมดอ่ะ
สอหอเก็บยอดอ่ะ
แต่แล้วปุ๊บเขาก็จะปล่อยออกมาทีละโรงเรียนทีละโรงเรียนคราวนี้แบบว่าอยู่โรงเรียนไหนแม่งจะปล่อยออกก่อนแม่งได้เปรียบ
ใช่
ใช่ไหมโรงเรียนไหนออกก่อนได้เปรียบพอออกมาปุ๊บ เราแม่งมาเจอกนกใช่ป่ะกนกเขามาล่อแบบเดินมาคนเดียวเลยแบบว่าใส่ช็อปมาเลยใช่ป่ะ
ใช่
เราก็ไล่เขาพอไล่เขาปุ๊บเขาออกไปจากประตูตรงนั้นอ่ะโอ้โห โดนเราโดนก่อนเลย
เรียบร้อย
เราโดนเหรอ
เราโดน
ชื่นโดน
ชื่นโดนเพราะว่าเขาโผล่มาปุ๊บเขากดเราเลยปึ้งปึ้งปึ้งเรา
ไม่ใช่มันจะเป็นแยกไงเป็นแยกเดินมามันจะแยกเลย
ยังไม่ได้ เรา โดนก่อนเลยอ่ะแล้วพอนั้นปุ๊บใช่ป่ะคราวนี้
ครับ
ก็มีรุ่นพี่บอกว่า กดบูไปในตู้โทรศัพท์
ใช่
เราอันนี้ผมไม่รู้เรื่องอันนั้นไป สืบหาอันนี้คือได้ยินมานะว่าดูเขาโดนที่ตู้โทรศัพท์เพราะว่ามีแบบชุดอื่นน่ะว่า
อ่าครับ น่าจะไม่ใช่นะในนั่นเนี่ยที่วัดก็เล่าว่าน่าจะเป็นตอนเรียน
แต่อันนั้นที่ลกบูงานนี้ลกบูอยู่
อ่ะลกบูอ่ะอีกนิดนึงที่ใหญ่บอกว่าเจอลกบูที่
ห้องน้ำ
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 ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ที่ลกบอกว่า
อ่า
ใครชักปืนลูกซองใส่
อ่า
เนี่ย
แล้วใส่เสื้อยีนสีแดง
อ่า
แต่สมัยชื่นนะที่เราอยู่นะรุ่นพี่เราจะใส่ยีนสีแดงพวกแก๊งคนใต้เขาจะดูเข้มมากเลยผมลากไฟอย่างนี้เลย
ใช่ เขาใส่บูทใส่มาเลย
เขาจะเป็นแบบว่า
เดี๋ยวเล่าอีกนิดต่อ
ให้ใหญ่เขาเล่าอันนี้ผมไม่รู้อันนี้
อันนั้นรถบูเขาอยู่ในห้องน้ำเขาที่เขาท้องเสียเอาเข้าไปในห้องน้ำใน
เออใช่ใช่
ใช่ นั่นแหละเขาท้องเสียมาแล้วก็นี่เสร็จปุ๊บคนที่เขารอเขามาสองคนแต่อีกคนนึงอ่ะเขาเห็นว่าพวกเราเนี่ยมากันเยอะแล้วเขาวิ่งไปแล้วตอนนี้เสร็จปุ๊บ รถบูยังอยู่ในห้องน้ำอยู่ อันนี้เราอันนี้แต่ปุ๊บ
เราก็ไม่รู้นะตอนแรกเราไม่รู้
เราก็ไม่รู้ ว่ามีใครอยู่ต่อแล้วถามมีใครอยู่บ้านอยู่บ้านบ้างบอกกูเราบอกว่าเดี๋ยวก่อนนี่เดี๋ยวก่อนมันจะรีบไปไหนวะนู่นนี่นั่น แต่พักนึงรถบูออกมาเจอรถบูบูก็ นิ่งรถบูก็นิ่งเฉยๆก่อน แล้วตอนหลังเขาก็ออกมาดูโอ้โหชื่นทั้งนั้นเลย ครับ
แต่ลุกลกบูเป็นเพื่อนที่รุ่นเขารุ่นพี่ผมนะ
ครับ
แก่กว่าผม2-3 ปีแต่ว่า
เนี่ยช็อปดำเลย
ชื่อนี่ก็หลายงานเหมือนกันเอางานแบบฮาๆดีกว่า วันนั้นเป็นงานคอนเสิร์ตอะไรวะ พิษรักใช่
พิรักได้เป้ไฮล็อก
เป้
ล้อมพันนะ
ที่จะเจ็ดสี ออกมานี่ออกก็ออกหน้างานเลย ข้างหน้าหมอชิดเลย
ครับ
เล่นไปเล่นในนี่รถ ไอ้พกท ตอนแรกก็ไม่ได้มีอะไรหรอกเด็กที่ไหนไม่รู้มาบูนี่แหละไปเปิด ไปพังรถเขาอะ
มาฮะ
ก็ไอ้พกทเขาดันตึกแขวนเสื้อพละไว้ในรถ <laughs> ไอ้พวกนี้ก็ไปเลยไปพังรถเขา
เออใช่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 
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไปพังรถ
รถมาจอดทกทเอารถเอาขับรถมา
ใช่
ขับรถมาดูเจ็ดสี
แล้วรถมันพัง
แต่ก็ไปเสื้อไปแขวนที่ประตูรถแล้วตะตรงประตูรถอะแล้วผ่านเราเดินผ่านไปก็เห็นพอดี
ยับเลย
ยับ
ใครเจ้าของรถไม่โกรธกันนะครับ
ไอ้โล้นนะไม่ใช่พี่นะ
<laughs> ไม่เกี่ยวกันนะครับเกี่ยวเป็นคนไปนะครับ
แล้วพี่กับไอ้ต้นเนี่ยบอกเฮ้ยปวดท้องเว้ย แบบว่านั่งไม่ไหวแล้วปวดท้องเนี่ยก็เลยเดินย้อนสอนไปตรงหน้าตรงนี้เป็นหน้าหมอชิดใช่ปะก็เดินย้อนสอนมานี่เข้าห้องน้ำ
ครับ
บอกไอ้ต้นไปซื้อกระดาษที่ช่วยกูหน่อย เพราะพี่ติดนิสัยคือแบบว่าถ้าล้างก้นแล้วก็ต้องมีกระดาษจะชู่อีกทีนึง
อนามัยครับอนามัยนะครับ
ใช่ปะไม่งั้นตูดมันสึกก้นมันจะเปียกๆเพราะว่ามันแบบไม่สบายตัว
ใช่ใช่พี่
ก็เรียกไอ้ต้นต้นซื้อมายังวะอะไรเงี้ย มันก็ไม่ตอบใช่ปะ ไม่ตอบอะหายไปไหนก็ไม่รู้ ก็เลยเดินออกมาเกงในเกงแบบยังใส่ไม่สมบูรณ์แบบเราเหนื่อยก็เหนื่อยท้องเสียก็ใจคนท้องเสียวะ
อ่า
แบบเหนื่อยก็เหนื่อย แบบใส่มาเดินมาโอ้โหเหี้ย
อ๋ออ๋อบูบานเลย
บอกมาแม่งชื่นนึงนั้นเลย ไอ้สัตว์ชอบใส่เสื้อแดงมาก่อนเลยถือลูกซองเบอร์อะไรมาก็ไม่รู้ เดินมา เฮ้ยบอกเฮ้ยบูนี่มา ตรงนี้ เราก็เหนื่อยมาแล้วแบบ ก็ถ่ายท้องมาแบบเหนื่อยเอาวิ่งดิรออะไรอ่ะ
แล้วไงพี่
ตับยาวเลย
วิ่งสวนออกมาเลยพี่
หนี วิ่งหนีเลยตับยาวเลย
นะครับ
มาเจอบูอยู่ข้างหน้า พอมาเจอบูเสร็จ บูโดนมาแล้ว โดนฟันตูดมั่งโดน ฟันหน้ามั่งอะไรไม่รู้โดนยิงตูดมั่งไอ้เป๋ป่ะ
โอ้วันนั้น
ไอ้เป๋โดนยิงตูดหรือใครโดนยิงตูดอ่ะงานนั้นอ่ะ
งานล้อพันเนี่ยพี่
แล้วโดนฟันหน้าไอ้โอ๊ตโดนฟันหน้า
คือเราแตกคือกันไปหมดแล้วเลยพลาดโดน
ใช่ใช่ นี่ก็มันก็
แต่ลกบูเป็นเพื่อนที่รุ่นเขารุ่นพี่ผมนะ
ครับ
ครับ
แก่กว่าผม2-3 ปีแต่ว่าแต่เนี่ยผมรู้ประวัติเขามาเขาเป็นคนดีมากนะเขาเอาพวกถึงไปเข้าไปเจอกันข้างในอะไรเงี้ยมาจากอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ที่แบบเขาต้อนรับอย่างดีคือแบบว่ามันจบไปแล้วอะไรเงี้ย
ครับเขาเป็นคนดี ไม่ใช่แต่
แล้วทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันเขาก็คุยกับผมว่าอะไรเงี้ยทางแชทอะไรเงี้ย
อยู่ข้างในอยู่ใน safe house อยู่ในคอนโดนั่นใช่ป่ะมันต้องรักกันหมด
อืม อืม
อยู่ในบ้านใหญ่มันต้องรักกันหมด ถึงคุณจะมายังไงเรื่องข้างนอกก็ไว้ข้างนอกแต่ไว้เรื่องข้างในนี่และข้างในนี่ให้รักกัน
เขา ใช้ได้เลย
อ่า
ถ้าไปพลาดไปสปชื่อลกบูเขาการันตีได้
ครับ
เขาเอาเพื่อนผมจากชื่อรุ่นอะไรเขาเอาหมดทุกคนนะ
ใช่
เขาต้อนรับอย่างดีเขาดีมาก
เพราะเราเขาคิดว่ามันจะชื่นนี่
อืม
ถ้าไม่เต็มร้อย เข้าชื่นไม่ได้บอกตรงๆคนที่เรียนชื่นทุกคนเนี่ยอย่างน้อยมา70-80แล้ว แล้วมาปรับเปลี่ยนชีวิตเอาเอง
ถามว่าตัวส่วนตัวผมชอบบูไหมผมชอบมาก
บูช
ชอบ
สุภาพบุรุษแล้วก็แบบเสื้อเขาสวยแบบว่าทางนู้นแต่ว่าเขาอยู่ไกลเราไงเราไม่สามารถที่จะไปเรียนได้ผมอะจริงๆผมไม่ได้ชอบสถาปัตย์นะแล้วผมก็ไม่เก่งด้วยแต่ว่าผมอะชอบช่างยนต์แต่มีแค่กนกที่รับช่างยนต์ใช่ไหมแล้วก็บูโอ้โหแต่แม่งไกลอ่ะบางนาบ้านเราอยู่สามแยกไฟฉายอ่ะแล้วไม่มีเพื่อนอ่ะถามว่าเราจะไปเรียนถึงบางนาได้ไหมเราไปไม่ได้นะเราไม่รู้ด้วยจะนั่งไปยังไงอะไรเงี้ยมันไม่มีเพื่อนอ่ะใช่ไหมล่ะใช่ป่ะหลังไม่มีเพื่อนหลังจะไปเรียนไหมก็ไม่ไปใช่ไหม
อบ
ลกเขายังมาเรียนกรุงเทพกรุงธนเลย
เขาก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่าเขาไม่มีเพื่อนแล้วมันไกลใช่ไหมล่ะเราพูดกันแบบเรื่องจริงอ่ะใช่ไหมแต่ผมที่
ใช่
ไกล
ผมไปเรียนชื่อโหผมไปเรียนก็ถือว่าไกลนะต่อรถสองสายไฟจะกลับแม่งรถแม่งก็ติดนะที่แบบ
ไม่ใช่เรียนรถมาเขาเรียนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามา
ค่ะ
แล้วฝ่ายจะนั่งมา
ตอนแรกเขายังบอกเลยเขานั่งรถไปแกว่งเลย
เราไปเรียนเราก็ออกเที่ยงนะ
ใช่
กลับถึงบ้านก็5
ใช่
ทุ่ม
อืม
มาตรฐานเลยของเราเนี่ย
ใช่
4 ทุ่ม5 ทุ่ม
5 ทุ่มอ่ะ5 ทุ่มมันถึงบ้าน
ใช่
ดูในคลิปลกป่ะครับ
แม่
ดูผมไม่ไปดูผมดูของลกอยู่
รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ก็ผมว่าชอบลกเขาคุยแบบตรงๆเขาจิโก้เขา
เขาพูด ตรงตรงดีเขาจิกหพอเขานักเลงพอ
นักเลงเขานี่ไงผมจะดูคลิปของลก ทุกคลิปนะ แล้วก็วัดบูที่ผมเข้าไปดูนะแล้วก็บูไอ้ที่ออกบูอุดมสุขอ่ะ
ไม่แน่ใจ
อุดมสุขที่ออกคลิปมาที่แบบว่าเกี่ยวกับ สาย 129 ไม่ใช่บู129อ่ะ
ไม่ได้ช่องอาชีวะทีวีแล้ว
ชื่ออะไรไม่รู้ที่ผมยาวๆหล่อๆหน่อยอ่ะที่เขาออกมาทำช่องของเขาเองอ่ะผมก็ดูของเขาอยู่ผมก็ฟังตำนานของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบประวัติของลกว่าลกโดนรับน้องยังไงโดนแบบว่าเข้าไปโดนเช็คยังไงโดนแบบว่า
ครับ
ไม่ให้สวนอ่ะ ผมก็คิดอยู่ผมก็ยังเคยถามลกนะว่า ลกถ้าตะละภัฏไปเข้าบูเนี่ยใช่ป่ะแม่งจะเป็นยังไงวะใช่ป่ะผมแม่งไปเรียนไกลอ่ะว่าแม่งอยู่ไกลอ่ะว่าแม่งไปแบบโหแม่งก็คงสนุกกับก๊อฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะผมว่าคุยกับลกอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ ก็ เราเขาก็อยู่แถวแถวบ้านครับ
ผมเพราะผมย้ายไปอยู่แถวนู้นใช่ป่ะ
เอ้าเอ้าไม่ได้อยู่ฝั่งธนนะครับ
ผมย้ายไปตั้งแต่ปี 42 43ไม่ใช่ได้เมียคือพ่อผมมาทำงานนิสสันใช่ป่ะนิสสันก็เปิดสายผลิตอยู่ที่กม23พ่อผมก็
ได้เมียได้เมียได้เมีย
อ๋อ
ย้ายบ้านไปอยู่ที่นู่นแล้วก็แบบขยับขยายก็ไปซื้อบ้านทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่นู่นไงใช่ป่ะแต่ผมก็ตอนนั้นเขามีเรื่องเสียแล้วผมไม่พูดถึงเรื่องที่เสียของเขานะที่แบบว่าเป็นข่าวดังอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
ครับ
อยากจะไปเรียนนะแต่แบบว่าโอ้โหกลัวโดนเช็คว่ะผมพูดจริงว่าผมกลัวโดนเช็คว่าเอ้ยแม่งมาจากตะละภัฏมาจากชื่นหรือไงโดนหนักแน่นอนใช่ป่ะแล้วผมพูดตรงว่าถ้าผมโดนผมรับไม่ได้ผมต้องมีสวนถ้าไม่สวนผมก็ต้องออก ใช่ป่ะ
ขนาดลบขนาดเขายังโดนยังโดน
เขาก็โดน ปุ๊บปุ๊บโดน
เออที่เขา
ยังโดนโรงอาหารยังโดนอะไร
นี่ อ่ะเขาอาจจะเล่าไม่หมด
มันไม่สุด
ใช่
ด้วยนะผมว่านะแต่ว่าน่าจะโดนเยอะ
เพราะว่า การโดนเช็คแบบเนี้ยใช่ป่ะถ้าเป็นลกก็บอกว่าลกเขามีใจรักจริงๆเขาอยู่บ้านอยู่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาถึงใช่
ใช่
อืมครับ
ป่ะแต่ผมเนี่ยถ้าผมไปบอกเฮ้ยมึงมาจากชื่นแล้วรับน้องผมแบบว่า หลับหรืออะไรเงี้ย
โอ้โหมันก็ไม่ไหว
ผมก็คงไม่ไปเรียนต่อหรอกแล้วผมก็คงต้องมีแก้อะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วผมก็คงไม่ไปเรียนหรอกอะไรเงี้ยใช่ป่ะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะไอ้นั่นอ่ะใช่ไหม แล้วมันก็มีผมออกมาก็ยังเจอตะลิ่งนะ
ใช่
มีผมมีลูกเนาะตะลิ่งอ่ะอันนั้นต้องถามรุ่น16พวดโป้งห้วย
เออ
ไม่ไม่ตอนนั้นผมอยู่ปากผมอยู่สะพานพุทธแล้วเพราะผมออกมา
โต้งนะ อันนั้นต้องพวก
ทำ
แต่เอ้ยแต่พวกเราเคยเจอทีมนะ
แก๊งรุ่น 16 เลย
อ่า
เราเคยเจอทีมที่ว่าเขาล่องมางานอะไรกันอะ
ใช่
ล่อง146มา
ใช่
แล้วที่เรารออยู่หน้าเมอริคิงปิ่นเกล้าอ่ะ
อ่าอ่า
เห็นไหม
จำได้จำได้
ที่ลงมาแล้วเราก็บอกว่าเราไม่ยุ่ง
อ่า
แต่เขา
แล้ว
ตอนนั้นเขายังไม่ฟูแต่ยัง
ก็เขา อุ้ยเขาก็เต็มเหมือนกันนะ
แต่เขาเต็มแล้วใช่ไหมแต่เขายังไม่ฟูมาก
เขาเต็มเขาล่องจากพาต้ามาแล้วเขาจะลงมาหาเราเขาจะลงมาหาเราเราก็บอกว่าเราชื่นนะพอชื่นเขา
อ่า
ก็เลยมากัน
แต่ผมได้ข่าวมาว่าตลิ่งเนี่ยคือแบบว่าโอ้โหมาทั้งชื่นทั้งกนกทั้งบูทั้งแบบว่าหลายพกท
มีครั้ง เขารวมมาเลยรวมมิตรเลยอะ
อ่า
เพราะว่าอะไรแบบรวมมิตรมาเลยคือมาเข้าตลิ่งเยอะมากแล้วผมลากไซอย่างนี้เลยอ่ะคือแบบว่า
แต่ มากสุดจะเป็น มากสุดจะเป็นกนก
ใช่
โอ้โหเฟี้ยว
ใช่ใช่ขนกแล้วก็อินแล้วก็อะไรพวกนั้นที่ออกมา
กนกอะมากสุด กนกไก่นี่กนกกับพกทเยอะ
อืม
แล้วที่บอกว่าชื่อบ้านโต้งอะครับ
อันนั้นต้องไปคุยกับโต้งกับโป้ง
อันนั้นเราไม่อยู่ในเหตุการณ์ครับ
เราไม่อยู่ในเหตุการณ์ต้องไปคุยกับโต้งกับโป้งกับไก่กับแก๊ง
เพราะว่าบ้านพวกนั้นเขาอยู่ใกล้ๆตลิ่ง
เพราะอยู่บางขุนนนท์
ครับใช่บ้านเขาอยู่ใกล้ๆกัน
เขาอยู่ใกล้ตลิ่งเลยอยู่ในซอยเดียวกันเลย
ครับ
ใกล้ใกล้มาก
ใช่ใช่
ไม่ถึง 2-3 ป้ายรถเมล์เขาใกล้กันมาก
ใช่
เห็นก็บอกว่าจะมีเล่าเรื่องกัน
ใช่ใช่
ยังไงเดี๋ยวก็
เราต้องถามวุฒิ
เอารุ่นเอาเดี๋ยวเขาให้วุฒิไปไออ๋อไปไลฟ์ที่นู่นหรือว่าหลังไปไลฟ์ที่นู่นเอาดีกว่าเพราะผมไม่รู้ในเหตุการณ์ใช่บาง
ครับ
เล่าไปเลยไม่ได้
คนเขาก็ไม่อยากไล่เล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเพราะตอนนี้มันก็เป็นเพื่อนกันใช่ป่ะช่วยมาเหลือกันเรื่องทำมาหากินเรื่องแบบว่าอะไรอย่าง
เล่าไปเลยมันไม่รู้เรื่อง
ใช
เงี้ยใช่ไหม
อ่าตอนนี้เป็น่เพื่อนกันหมดแล้ว
มันเพื่อนกันหมดแล้วไง
โอ้วันนี้ก็
แต่เคเนี่ยผมได้ยินชื่อเขาโด่งดังมาก
เออพูดถึงเคหน่อยพูดถึงเคหน่อย
ผมไม่ทันนะครับแค่นี้ก็แต่ผมก็ รู้เขาอยู่แต่ผม ไม่เจอเขา
ใช่ไหม เคสุดตีนเลย
เคยนี่สุดตีนเลยคือแต่ก่อนเนี่ย
ครับผม
เอาแบบว่าบ้านข้างในอะนะ
ครับ
แต่ก่อน
พูดถึงข้างในดีกว่า
จะไม่มีบ้านแต่ผมเรื่องเภสัชผู้ตัวแทนจำหน่าย
เภสัช เข้าไปข้างในเล่าให้
ผมก็ไม่ได้อยากเล่ามันเป็นดาบสองคม คนดีก็ไอ้นี่ใช่ป่ะคนไม่ดีก็ไม่แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ผมขอแค่พูดนิดนึงผมเข้าไปตั้งแต่
อ่ะ
เรือนจำพิเศษธนเพิ่งเปิดใหม่ๆปี 37ย่างปี
ปี
ตอนนั้นพี่
38 ผมเรียนชื่นได้แค่ไม่ถึงเทอมแล้วหูเปลี่ยนไปแล้ว
แล้ว หูเก่าแล้วหูเก่า แล้วหูยุบมา
ยุบไปเป็นพิเศษทน
อืม
ผมก็เข้าไปตอนนั้นก็
อ่าฮะ
มันอยู่ดีกว่ายุคสมัยเนี้ยคือของบ้านเข้าได้อะไรเงี้ยเยี่ยมญาติอะไรก็มันไม่ได้มีเยอะถึงขนาดนี้แล้วคดียาม้าเนี่ย ว่ามันไม่ได้มันยังไม่ได้ดังแล้วสมัยก่อนมันจะเป็นคดีผงเยอะแต่ผมเนี่ยเข้าไปในคดีนี้ใช่ป่ะมันก็แต่ว่าผมแม่งซวยว่ะผมแม่งโดนหนักอ่ะโดน4
มันจะไม่แพร่พันธุ์กันอะไร
ปีฝ่าทั้งที่ของมากกว่าผมก็โดนครอบได้อะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่ผมมาโดนหนัก
กฎหมายมันใหม่อ่ะ
ไม่ใช่กฎหมายใหม่เป็นกฎหมายเก่าแต่ว่าผมมาโดนหนักเพราะตำรวจแทงมาแล้วผมก็เป็นเด็กที่แบบว่าไม่รู้เรื่อง18ย่าง19พอผมเข้าไปตรงนั้นผมพูดจริงว่าผมร้องไห้
ครับ
ว่าผมมีแฟนอยู่ผมกลัวหามไหมผมกลัวแต่มันก็มีความตื่นเต้นอยู่ในตัวเพราะว่าผมแม่งชอบแบบว่า อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรที่แบบใหม่ๆที่ยังไม่เคยเจอหรืออะไรเงี้ยผมแม่งชอบท้าทายผมก็เข้าไปนั่นไปใช่ป่ะแต่แบบ
จุดตี
มันขาดอิสระ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน
ครับ
นั่นได้มันมีเพื่อนมันมีอะไรอะคุกไม่น่ากลัวหรอกคนคุกมันน่ากลัว
ใช่ คนข้างในอ่ะคนข้างในอ่ะข้างในอ่ะ
ข้างใน
ใช่
คุกกันมันไม่อะไรอ่ะแต่
คุกมันก็มีแต่กำแพง มันก็เป็นแบบว่านะแต่คนที่อยู่ข้างในอ่ะ
แต่จะใช้ชีวิตข้างในยังไงอ่ะ
มันร้อยพ่อพันแม่ถ้าคุณไม่มีเพื่อนคุณไม่มีซีคุณไม่มีบางคุณไม่สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่แบบว่าอยู่ได้แต่แบบว่าคุณก็จะต่ำกว่าเขา
จะใช้ชีวิตข้างในอ่ะ เป็นลูกไล่เขาอะ
ใช่ป่ะเป็นลูกไล่เขาอ่ะถ้ามานั้นปุ๊บคุณก็จะโก๋หน่อยมีบ้านมีเนี่ยผมอยู่กับ
ครับ
บอยมังกรแดงคือพ่อบ้านผมปูนักรบคือ
นี่บ้านพ่อบ้านผม
ขาใหญ่
หนังเหนียว
หนังเหนียว
ครับ
ผมอยู่กับเขาเขาเป็นคนปลูกฝังผมแล้วก็สอนวิชาหลายสิ่งหลายอย่างการเอาตัวรอดการที่จะไปเผชิญชีวิตอยู่ข้างในยังไงโดนอยู่ยังไงไม่ให้โดนเขารังแกใช่ป่ะอยู่บ้านใครอยู่บ้านของแกแต่ยุคนั้นที่ผมอยู่คือเคเขา
ครับ
ก็มี
มาที่หลังเคเขาไปที่
ก็มาแมวนะแมว
แค่ตลิ่งชันเนี่ยนะ
เคเขาไปที่บางขวางมั้งแต่
แค่
อืม
ก่อน
ตลิ่งชัน
จะมีเด็กครับบ้านบางกอกน้อยบ้านบางแค
ครับ
เด็กบางแคบ้านราชบูรณะใช่ป่ะแต่ฝั่งธนนะที่แบบว่า
ในวาอะไรเนี่ย
ไม่คนละฝั่งกันมันก็อยู่เป็นแบบนี้สมัยก่อนแต่ไม่มีบ้านตลิ่งชันเคเนี่ยเป็นคนที่จุดกำเนิดของบ้านตลิ่งชัน
ครับ
เด็กตลิ่งชันก็คือเด็กบ้านเคเขาจะรู้กันอยู่ก็จะไม่ยุ่งกันตลิ่งชันกับบางกอกน้อยจะพี่น้องกันบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ตลิ่งชันจะอยู่รวมกันใครอยู่ตลิ่งชันก็จะไปอยู่รวมอันนี้อย่างนี้ไงแล้วเคเขาก็เป็นหัวเขาเรียกว่าหัวเรือ
ครับ ครับ
เป็นพ่อบ้านเนี่ย
หัวเรือ เพราะบ้านใหญ่ทางนู้นแล้วเขาแบบจิโก้แต่ผมไม่เจอเขานะเพราะว่าเขาอยู่คนละที่กับผม สวนกันไปสวนกันไปแต่ผมได้ยินชื่อเขา
เขาสุดยอด
ใช้ได้เลย
เขาสุดยอดเลยแบบว่าหัวเรือแล้วแบบจิโก้นักเลงแล้วก็แบบว่าบู๊ สดทุกตลอดอ่ะ
ครับ
แค่นั้นนะอันนี้ของเคเขาเนี่ย
ทุกแผลทุกแผลเคเขาจัดการได้หมด
ว่าผมไม่เคยสัมผัสกับเขาไม่เคยเจอเขานะแต่ว่า
เค
ชื่อเขาผมได้ยินผมไม่ดังเหมือนเขาเขาเป็นแบบว่าโอ้โหสุดซีนอะ
ใช่
ไปแบบไปนั่นเขาเรื่องนี้ผมไม่อยากพูดเพราะว่ามันมีคนที่ชอบหรือไม่ชอบ
ครับ
ครับ
ใครไม่ชอบก็ผมบอกเลยนะก็เลื่อนผ่านไปไม่ต้องไปดู
อ่าใช่ครับ
อันนี้มันเป็นแบบว่าผม ไม่สามารถไปสอนใครได้เพราะว่าตัวผมไม่ได้ดี 100% ผมไม่ได้สามารถสอนใครผมได้แต่เตือนน้องๆว่า
ครับ
เมื่อคุณพลาดไปแล้วคุณจะมานั่งคิดเสียดายหลังว่ากูไม่น่าเลย
ใช่
อืม
กูไม่น่าเลยกูไม่น่าทำอย่างนั้นเลย
ทุกคนเรา มันผิดพลาดกันได้
มันผิดพลาดกันได้ใช่ไหม่
แต ให้มารื้อฟื้นเรื่องอดีตเก่าๆมันฟื้นไม่ได้
แต่การเข้าไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บมันเป็นการสอนเราว่า ให้เราเข้มแข็งทำให้เรามีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น
ใช่ ให้มันตื่นตัวไว้แต่อย่าตื่นเต้น
อยู่ที่คุณจะไปทาง
ซ้าย
ซ้ายหรือทางขวาหรือทางตรง
ขวา ครับ
อันนี้คุณไปเลือกเดินของคุณเอาเอง
ตื่นตัว
อันนี้คือผมบอกได้แค่นี้ผมไม่สอนใครเพราะว่าถ้าผมพลาดขึ้นไปขึ้นมาอนาคตข้างหน้าผมไม่รู้ใช่ป่ะเดี๋ยวมันจะมีคนมาซ้ำแต่ไอ้เหี้ยมึงยังไม่ดีพอเลยมึงมาสอนกูใช่ไหม
เออ
มึ
ใช่ใช่คนเราทุกคนอ่ะ
ง
มันอยู่ที่ดีดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเรา
ใช่
อ่าครับอ่ะ
ใช่ผมก็อย่างที่ผมบอกผมไม่สามารถไปสอนใครได้ใช่ป่ะเพราะว่าตัวผมก็ยังไม่ได้ดีเต็มร้อย
ครับ
ผมก็ทำงานเพื่อเลี้ยงครอบครัวผมให้เพื่อครอบครัวผมอยู่รอดอยู่ได้ไปวันๆโดยไม่ไปเดือดร้อนใครใช่ป่ะเลี้ยงครอบครัวผมได้อันเนี้ยคือสุดยอดแล้วเพราะคุณสามารถเลี้ยงครอบครัวคุณได้คุณไม่ได้ว่าคุณไม่ได้ทำงานคุณจะมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคุณจะจบมาหรือไม่จบก็
ครับ
คุณไม่ได้ไปเตะเดินขอตังใครหรือว่าให้ใครเลี้ยงคุณเลี้ยงครอบครัวคุณได้คุณคือสุดยอดแล้วคุณผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาได้คือคุณเป็นแบบว่าผ่านไปแล้วขั้นหนึ่งใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
ไอ้เรื่องตีกันเนี่ยผมก็อย่างที่บอกไปสอนเขาเขาก็ไม่เชื่อหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
ห้ามกันไม่ได้อะ
ห้ามใครไม่ได้เพราะว่ามันจุดของวัยรุ่นนะ
ไม่ใช่ว่าชีวิตใคร
วัยรุ่นอ่ะมันมีแบบว่าไอ้เหี้ยมองหน้ากันบางทีมีเรื่องหญิงมั่งใช่ป่ะต่างสีเสื้ออะไรเงี้ย
ใช่
ไม่ใช่ตอนนี้มันร้อยทุกอย่าง
เนี่ยเรามาเห็นกันตอนวัยรุ่น
เออมันไม่ใช่
มันก็
ก็อย่างที่ผมบอกแต่ก่อน
ไม่ใช่มันพลาดไปตอนนั้นมันช่วงหนึ่งวัยอ่ะ
ผมเกลียดอินมากเลยนะเกลียดเข้ากระดูกดำเลยแบบว่ามึงอย่ามาเป็นเพื่อนกับกูเลยอะไรเงี้ยผมรับไม่ได้นะ ผมทุกวันนี้แต่ว่าผมมาแบบมาลดทิฐิผมลงอ่ะเพราะว่าผมดูไลฟ์อยากรู้แปลงอินมาดูจากอาชีวะทีวีใช่ป่ะผมก็เลยลดทิฐิผมลงแบบว่า
ครับ
แม่งเขามาดีกับเราเราก็ดีกับเขาใช่ป่ะเราก็ไม่ได้มีอะไรกันแบบมากมายใช่ป่ะเราไม่ได้ไปยิงเขาตายหรือเขาไม่ได้มายิงเราเราแบบว่าเจ็บแบบว่าอะไรมากมายอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อ่า ครับ
แต่ว่าใครคุยก็ดีกับผมผมก็พูดว่าใครดีกับผมผมก็ดีคุยดีด้วยแต่ถ้าใครมาเกลียดกับผมผมก็ไอ้นี่กลับใช่ป่ะ
อืมครับ
ผมก็ไอ้นั่นกลับแต่ว่า ก็อยากก็ทำอะไรก็อย่ามาคิดเสียดายทีหลังว่ากูไม่น่าเลยใช่ป่ะเพราะคนที่อยู่กับเราคนสุดท้ายคือพ่อกับแม่เราใช่ไหมไม่มีใครหรอกอยู่กับเรา
อืม ครับ ใช่ ใช่ใช่เลย
ใช่ใช่
ผมผ่านมาตรงนี้ผมไม่ได้คุยว่าผมเก่งหรือว่าผมเป็นฮีโร่ว่า อะไรเนี่ยแต่ผมก็อยู่ข้างในมา15
ครึ่งครึ่งของชีวิตอ่ะ
ครึ่งชีวิตวัยรุ่นผมหมดไปกับตรงนั้นน่ะยันผมอายุ30 ฝ่า
ครับ
ผมก็เพิ่งมาแบบว่ามาเริ่มสร้างตัวมากลับตัวอะไรเงี้ยเพราะว่า ผมยังดีที่มีพ่อแม่ผมมาคอยรองรับบอกหาอาชีพ
ให้โอกาสเรา
หาอาชีพแบบเขาไม่ได้คือยังไงเรายังไงเขาเราก็ลูกเขา
ใช่
เขายังหาอาชีพ
ไอ้ที่จะช่วยไงกับลูกอ่ะ
เขายังหาอาชีพให้เราทำได้เราก็เลยไปต่อได้ใช่ป่ะ
ครับ
เราก็เลยแบบไปตามทางที่แบบพ่อแม่เราแบบเกื้อหนุนเราเราก็ไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตอนนี้นะน้องๆทุกคนนะตอนนี้วัยรุ่นชีวิตวัยรุ่นนะที่พี่ผ่านมานะวันนี้มันก็สนุกดีหรอกแต่ ถ้ามีผิดพลาดอะไรไปเนี่ยมันจะแก้ไขอะไรไม่ได้
เอาแค่หอมปากหอมคอพอปึ้งปังต่อยกันแบบว่าโชะแชะอย่างฟันเขาเนี่ยผมก็พูดตรงนะผมไม่อยากฟันใครที่หัว
พอ พอยุค
ผมเคยมีแต่ว่าผมจะฟันตามขาตามตัวเพื่อว่าถ้ามันโดนไปตรงนี้มันถึงกับพยายามฆ่าถ้าคนรู้มาเนี่ยเขาจะรู้ใช่ป่ะว่ามันไม่ควรทำถึงกันถึงขนาดนั้นบางทีเขามาน้อยเราก็แค่แบบแบบพวกพระทีสองทีแล้วก็จบเจ้ากันไปอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่า
มันผิดพลาดไป ใช่
ครับ
โอ้โหมึงเอากันถึงตายเลยอะไรขับหมวกกันน็อกมาไล่ยิงกันอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่ยุคนี้มันน่ากลัวมันแบ่ง
มัน น่ากลัวจริงๆผมพูดจริงๆว่ามัน
มัน อันนี้ ไม่ใช่ทุกอย่างมันไหนจะกล้องวงจรปิดไหนจะเด็กเครื่องมือสื่อสารอีกไหนจะรถไหนจะลาอีก
ละ
จริงไม่
กรรมเนี่ยไม่
อ๋อ
ควรทำ
ต้องไปดูถึงชาติหน้าครับ
ใช่
ครับ
ชาตินี้พอเพราะผมก็มีลูกวัยรุ่น
ใช่
ใช่
ผู้ชายลูกผมก็เรียนช่างเหมือนกันจนผมว่า
เรียนที่ไหนเรียนไหน
โอ้โห ลูกผมอยากเข้าหลายโรงเรียนแต่แบบว่าแถวผมย้ายไปอยู่แถวสมุทรปราการมันก็มีกรุงเทพช่างแต่ลูกผมไม่ไปเข้าลูกผมก็จะไปเข้าช่างอุดแล้วไปเข้าสิริไอวัฒนาศรีวัฒนา
อ่า
ใช่ป่ะแต่ขนาดไปเข้าศรีวัฒนาไม่ค่อยเจอใครยังโดนเล่นเลย
อ่าฮะครับ เหรอ
ยังใส่ชุดไอ้นั่นไป
ยุคนี้ ตีกันหนักเลยเหรอ
ดีที่แบบว่าสะพาย
อืม
ไอ้กระเป๋าโน้ตบุ๊กอ่ะเขาฟันมาโดนกระเป๋าโน้ตบุ๊กผมก็เจ็บแค้นแทนลูกผมนะแต่แบบว่า
เออ
สิ่งพัฒนาเนี่ย
อะไรไม่ได้ ก็แบบว่าแล้วผมก็จะไปเข้าชำนิ เพราะว่าผมบอกลูกผมว่าถ้ามึงจะเรียนนะกูผ่านมาเยอะมึงเข้าชำนิดีกว่าแม่งเฟี้ยวสุดแล้วในย่านสมุทรปราการเนี่ยชำนิมันจะเป็นรอบค่ำเหมือนพวกเราอย่างเงี้ย
ครับ
คือใส่แบบยีนได้ช็อปแม่งแบบเต็มสติงอ่ะนะคือแบบว่าเต็มสูตรอ่ะมึงจะแบบว่าไม่ใช่ไปเรียนแล้วมึงแบบว่าโอ้โหถูกแต่งตัวก็ไม่ถูกระเบียบอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้มึงเรียนไม่จบหรอกใช่ป่ะมึงก็จะไปเข้าอันนี้เลยแบบจะไปเข้าช่างอุดอีกเขาบอกอย่าเรียนเลยลูกใช่ป่ะไปเรียนที่อื่นดีกว่าผมพูดจริงว่าผมอยากให้ลูกผมเรียนม.4
อ่าฮะ
ม.5 ม.6 มากกว่าคือผมห่วงชีวิตมันเนี่ยผมห่วงชีวิตมันแบบว่าห่วงความปลอดภัยของมันเพราะ ลูกเราเนี่ยพอเราไปโดนเราก็ต้องไปตามเอาออก
อืม
ตามเอาออกผมก็หมดไปเยอะ
อย่างก๊อฟเขามีลูกแต่ผมยังไม่มีลูกครับอย่างเอ๋นี่ก็ยัง
ผมก็ยังไม่มีผมก็ยังไม่มีลูก
ไม่มี ครับผมก็เลยก็บอกว่าสอนให้น้องทุกคนว่า
ครับ
เราอะชีวิตพี่อะที่มายืนจุดเนี้ยมันไม่ได้โชคดีเสมอไป
อืมใช่ครับ
ครับมันต้อง
ครับครับ
เราเจ็บ
มีทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งปวดร้าวทุกอย่างมาเจอมาในชีวิต
ทั้งเจ็บ ทั้งโอ ทั้งเจ็บทั้งหลายๆอย่างครับนอนเฉียดตายมาแล้ว
ครับ โอเคครับ ครับ
อ่ะโอ้
นอนเฉียดตายมาก็มีนะ
ครับผมไอ้ก๊อฟกูเตะขามันจนเนี่ยเป็นรอยตีนอยู่แล้วแบบพอละ
อ่ะ
เดี๋ยวจะตัดต่อ
อ่า อ่าเดี๋ยว
เก็บแก้วก่อนเก็บแก้วก่อน อ๋อได้สัตว์ไม่ต้องเบร
ถามพี่ใหญ่เขาต่อว่าเป็นยังไงประสบการณ์
ไอเอ๋ส่งให้กูส่งให้เอ๋มึงนี่ไม่ส่งให้ใครเลย พี่เดี๋ยวอันนี้พี่เปิดแล้วเหรออันนี้เคลียร์ไม่จบเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายอยู่นะ
โอ้โหเดี๋ยวจะตัดต่อเลยนะตั
อ่ะ เดี๋ยวตัดออกเลย
ตัดไว้ก่อนตัดไว้ก่อน
ดออกนะ
เฮ้ยเอาลงมันนอกรอบได้ไหม
ฮะ
สนุกสนุกได้ไหม
สนุกเฮฮามุกวันนี้เฮฮา
โอ้ยอำเพื่อน
มุกอำเพื่อนเนี่ยนู่นเนี่ย
อำเพื่อน
อ่ะ
ครับผม
เอามาต่อที่ใหญ่แล้วกัน
ครับผม
ใหญ่นี่เรื่องราว story นี่บอกตรงว่าต้องมีตอนสองแน่ๆเลย
ครับผมแต่คิวไม่ว่านะผมคิวทอง
คิวทอง
พี่โป้คิวทองอยู่ ครับแต่ยังไงพี่ใหญ่ขอฝากด้วยนะว่าเด็กนักเรียนเด็กยุคนี้พี่ใหญ่กลัวใจเหลือเกินทุกวันนี้พี่ใหญ่ยังกลัวไปเหยียบเงาน้องๆเลยเพราะน้องๆสดเหลือเกินแล้วลูกหลานของพี่ใหญ่อะ ฮะพี่ใหญ่ขอฝากไว้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ครับพี่ใหญ่น้อมน้อมทุกคนนะถ้าเจอพี่ใหญ่วันหน้าวันหลังยังไงก็ปล่อยให้พี่ใหญ่เดินไปดีๆแล้วกันนะครับครับพี่ใหญ่มีข้อกติสอนใจอยู่แค่นี้พี่ใหญ่คิดว่าพี่ใหญ่ก็ชีวิตก็ผ่านมาครึ่งชีวิตแล้วแต่ตอนนี้เหลือที่ชีวิตที่เหลือแล้วครับ ตอนนี้ใครจะเหลือมากเหลือน้อยอยู่ในกลุ่มเนี่ยที่นั่งกันอยู่เนี่ยตอนนี้ตัวครองชีวิตจะแล้วว่าใครจะเหลือมากเหลือน้อยแค่นั้นเองมันเหลือแค่7 วันนี่แหละแต่ไม่รู้จะไปวันไหนภายใน7 วันเนี้ย นะครับน้องๆพี่ใหญ่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากเพราะพี่ใหญ่พูดมาเยอะแล้ว ครับ
พี่ใหญ่เนี่ยอาจจะมีตอนสองได้นะครับเพราะพี่ใหญ่เนี่ยอยู่เชียงรายป่ะ
ครับผมอยู่เชียงรายครับ
เชียงรายเชียงใหม่เชียงราย
จะไปอยู่ในภาคเหนือตอนนี้เมียส่งออกไปอยู่ภาคเหนือหมดเลย
นี่นั่งเครื่องบินมาโดยเฉพาะงานนี้เลยนะนั่งกลับมาเนี่ย
เนี่ย ครับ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 
เพื่อมาถ่ายอาชีวะทีวีเลยแต่ว่าทำมีกลับมาเรื่อยๆป่ะครับหรือว่า
ครับ อ๋อก็แล้วแต่เมียสั่งครับ ครับเพราะกิจการที่บ้านแฟนนะครับครับแฟนแล้วแต่แฟนจะสั่ง ครับ เพราะเราอยู่ในกรงสี
ปกติใหญ่ไม่ค่อยออกสื่อนะครับนี่เพิ่งมาออกเนี่ยเพราะว่าถ้า
ไม่ใช่เพราะพี่ก๊อฟเขาชวนมาโอ้แต่พี่ก๊อฟเขาแย่งซีนไปหลายซีนเหมือนกันนะครับ
ไม่
น้อง
ถ้าผมไม่มีพี่ใหญ่อยู่มันก็จะไม่สนุกไงเพราะว่าผม
ไม่ใช่ ถ้าผิดพลาดอะไรไปหาพี่ใหญ่ไม่ค่อยได้พูดเลยแต่พี่ก๊อฟพูดหมดก็ไม่เป็นไรเนี่ยพี่เอ๋เดี๋ยวฟังต่อจากพี่เอ๋มั่งนะกันนะพี่เอ๋อะพี่เอ๋ยก
พันกันอยู่
พี่เอ๋พูดถึงน้องๆสมัยนี้หน่อย
ก็ฝาก นะครับ ดูข่าว ก็ไปเก็บน้องๆมาพี่เป็นมูลนิธิด้วยนะพี่ก็ไปเก็บศพน้องๆมา
โอ้เหรอเคยไปป่ะพี่
เคยไปครับ อย่างที่โดนแทงตาย
ที่ไหนครับ
บางพัด
บางพลัด
ใช่ครับช่วงบางพัด
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนอะไรนะพระราม 6มั้ง โดนแทงครับก็ไปเก็บศพมา ถึงฝากว่า ไม่คุ้มเลยครับ พอมาถึงได้เห็นพ่อแม่ที่น้องที่เขามานะพ่อแม่เขามาเนี่ย
โอ้โหร้องไห้
โอ้นั่งร้องไห้
แล้วปากทางสายสองนะครับ ปากทางสายสองตรงที่ตรงศาลพระปู่ตรงนั้นอ่ะ ที่เด็กล่าสิหรืออะไรกรุงธนหรืออะไรตรงนั้นที่เขาเสียชีวิตตรงนั้น
อ๋อนั่นหน้าซอยวัดบุญครับไอ้หน้าซอย88เพชรเกษม88ที่โดนอินนะครับเอาจอบฟัน
เอาโอ้ยตอนนั้นปี นานแล้วสิ
ใช่ครับ แล้วก็
ตอนนั้นตอนเรียนครับตอนเรียนเขาว่าเป็นมูลนิธิอยู่นะครับตอนเรียน
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ช่วยเหลือสังคม
ผมก็
อ๋อตอนตั้งแต่สมัยอินเลยเหรอ
ใช่ครับ
20 กว่าปีอ่ะ
โอ้ยตอนอินยังไงนะฮะ
ก็ที่อินฟันด้วยจอบนะครับฟันล่าสิทธิ์
ครับ
หน้าซอย88 เพชรเกษม 88
อ๋อที่มีปัญหากันไอ้งานไอ้ที่ว่าอินกับราชสิทธิ์แล้วก็มอเอเชียที่มีปัญหากันที่ว่านั้นใช่ไหม
แล้วก็ แล้วก็กวส
งานที่เปิดห้างอะไรครับ
นั่นเดอะมอลล์ไม่ใช่อันนั้นหลังจากนั้น
เดอะมอลล์บางแค
คนละอันครับ
หลังจากนั้น
อ๋อเริ่มจากเดอะมอลล์
พี่เขาเก็บ spare อยู่เรื่อยครับถ้าเกิดว่า
แล้วก็มี กวสโดนฟันบนรถเมล์ก็เยอะเก็บสงสารครับอย่าเลยครับต้องระวังหน่อยน้องๆถ้า
มีอะไรเขา
โอ
อยากอยู่นานๆ
้
เพราะ ที่เราผ่านมาเราเห็นเยอะมากเก็บเด็กนักเรียนมือขาด
โห
กวสเนี่ยเราก็เห็นโดนฟันมามือขาดสุดท้ายก็ต่อไม่ได้มันก็กลายเป็นอย่างเงี้ยครับไม่คุ้มอ่ะคนเราเหลือมืออย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห
ครับ ก็ฝากน้องๆเลยครับระวังระวังเนื้อระวังตัวหน่อยแต่ไปห้ามไม่ได้นะเพราะว่าก็เหมือนเราอ่ะใครมาห้ามเราเราก็ไม่ชอบ ระวังตัวเองดี
ครับ
เอาตัวรอดให้ได้อย่างพี่ใหญ่เขาพี่ใหญ่เขาต้องถาม
สุดครับเอาตัวรอดให้ได้
ไม่ใช่รู
ประสบการณ์จากพี่
เอาตัวรอดให้ได้ครับ
้
ใหญ่เขาพี่ใหญ่เขาเอาตัวรอดเก่ง
ไม่ใช่รู้หลบเป็นเหล็กรู้หลบเป็นเหล็กอ่ะดีที่สุดแล้วครับเราต้องหูไวตาไวยุคนี้มันหูไวตาไวกล้องมันไวกว่าเราอีกครับน้องๆขอพี่
สมัยก่อนมันมีกล้องนะ
ครับ
ขอฝากไว้แค่เนี้ย
ฝากน้องๆด้วยครับ
อืม
เพราะ
พี่อย่าไปเจอกับพี่ในที่เกิดเหตุเลยพี่ไม่ชอบ
ไม่อยากไม่ใช่ไม่ชอบไม่อยากเห็น
ไม่อยากเห็น
นี่ ฉายาพี่เอ๋เขาพันศพแล้วเป็นหมื่นศพแล้วพี่เอ๋เขาเขียนมา
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ยังไม่เสีย
ครับก็สุดท้ายแล้ว นะฮะ เสื้ออาชีวะทีวี
ครับผม
ครับก็มอบก่อนเพราะผมลิ้นเลินพันแล้วฮะ
โอเคครับ
<laughs>
อ้าวกลับหัวกับหาง ครับเขา
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับนี่ครับ
นี่ครับ
ครับครับ
ด้านหน้าเป็นสกรีน
นั่นนะ
ครับผม
จากเด็กราชสิทธิ์นะครับคนทำ
ครับผม
ใช่น้องพุทธไหม
ไม่ใช่ไอ้พุทธไม่ใช่
ไม่ใช่น้องพุทธเหรอ
ครับ
ก็เป็นไอ้
ข้างหลังข้างหลังหน่อย
นี่
ครับคนละตัวนะครับก็
เดี๋ยวแบ่งกันก็ได้ครับเดี๋ยวตัวนี้แต่ก็แบ่งกันสาม
พี่ใหญ่เขาอะตับตัวไปผมขอแขนพอ
เดี๋ยวผมให้ ใหญ่ไป
ไม่ใช่ครับแบ่งกันใส่ครับวันคู่วันขี้ครับโอเคครับ
โอ้ยไม่ใช่มันสามคนมันจะเป็นคู่ขี้ได้ไง
ไม่ใช่อ่ะก็เดี๋ยวพี่เขามีเยอะในพลแล้วพวกผมยังเป็นจ่าอยู่เลยครับ ยังไม่มียศตำแหน่งเขาเลย
อืม
ผมยังไงผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันช่วงนี้ ผมเป็นไม้แรกก่อนแล้วกัน
อย่าลืมนะอย่าลืมนะครับถ้าอยากรู้ว่าผิวยังไงหลบยังไงหนียังไงให้เอาตัวรอดได้
โอเคครับ
ถามพี่ใหญ่เขาเลยนะครับว่าผิวมากผมยังผิวสู้เขาไม่ได้เลยเขาไม่เคยเจ็บเลยอ่ะ
เรื่องหางาน ยกให้เขาครับแต่เรื่องเจ็บยกให้พวกเราครับ
ครับครับยังไงพี่ฝากไว้ก่อนนะครับเรื่องแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวพี่มาแน่ๆ
เดี๋ยวผมไม่มาเดี๋ยวผมแย่งซีนกัน เดี๋ยวผมแอบดูอยู่ข้างๆ
โอเคครับโอเคครับเอาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเอาเสื้อให้เอาเสื้ออีกหน่อย
เราเอาตัวนี้ป่ะหรือไซส์นี้
XL เนี่ยไซส์นี้แหละ
ไม่เดี๋ยวเอาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพิ่มอีกตัว
แต่ L
ไม่ผมเอาไซส์เดียวแบบนี้
หนึ่ง
ใส่ได้
อ่า
ประชาชื่น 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 พวกเรามารวมใจประสานสร้างตำนานชื่อเสียงให้ยิ่งใหญ่ ประชาชื่นวัฒนาชื่อกองไป ทปทเทคโนโลยีประชาชื่นรวมองค์กรศิษย์เก่าเราพี่น้องดังเพื่อนพ้องรำลึกย้อนวันคืนสถาบันของพวกเราไม่เคยลืมยังหยัดยืนอยู่ในใจตลอดมา ร่วมสุขร่วมทุกข์มาด้วยกัน ครูอาจารย์เราทุกคนคือตำนานเสื้อช็อปสีดำตัวเก่งในวันวานยังคงเล่าขานไม่เคยลืมเลือนประชาชื่น ประชาชื่น ประชาชื่น ประชาชื่น